สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีทักทายกัลยาณมิตรทั่วไทยนะครับ วันนี้วันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ วันอังคาร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยงานกันต่อแล้วนะครับ หลายคนหลายท่านก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เอาช่องสะออนอุดรทีวีนี้เป็นเพื่อนนะดูคลิปเก่าๆนะครับนะทบทวนกันไปนะกราบขอบพระคุณครับ รวมทั้งท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับนะถือว่าเป็นกำลังใจให้กันกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณครับ ก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งเนาะวันนี้นะครับอืมวันนี้ก็ห้ามพลาดนะครับวันนี้นะวันนี้อดไม่ได้นะครับที่จะนำกริ่งแอดมินนี่เก็บไว้ตั้งนานนะครับเก็บไว้นานนะครับคำว่านานนี่น่าจะไม่น้อยกว่าสามปีเป็นอย่างน้อยสามปีนี่เป็นอย่างน้อยเลยนะครับสามปีนะในในพระชุดนี้นะครับสามปีเป็นอย่างน้อยนะครับน่าจะเกินนั้นแหละนะครับเฉพาะชุดนี้นะแล้วก็รอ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 เฝ้าสังเกตรออยู่เอ๊ะมันไปยังไงไม่มีเลยนะครับหายเกลี้ยงเลยนะไม่มีเลยนะครับเป็นอะไรยังไงนะครับมันมีข้อสงสัยมันมีคำถามมากมายนะที่มันเต็มไปหมดเลยนะเอาละวันนี้นะเอามาให้ถกแต่ไม่ให้เถียงนะเอามาให้ถกแต่ไม่ให้เถียงนะครับกริ่งชินบัญชรกริ่งเสียงดังนะครับกริ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมอิสริโกนะมันมีมากมายหลายมุมนะครับวันนี้เอามาให้เสวนามาให้ถกแต่ไม่ให้เถียงนะครับนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้นะชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมให้รู้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้หลายท่านอาจจะมีให้มันออกมานะครับมันเป็นสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าหลังจากที่ตัวแอดมินเนี่ยเอาออกมาเมื่อไหร่นะครับมันจะมีตามมานะครับเดี๋ยวทุกท่านทุกคนก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะลองเอามาดูวันนี้นะครับว่างๆก็ถือโอกาสเอามาดูเป็นตัวอย่างสักสักนิดสักหน่อยนะครับให้ดูรูปทรงพิมพ์สันฐานวรรณะของท่านแล้วก็ดูโค้ดดูอะไรนะครับภาพรวมทั้งหมดเลยแล้วก็เอาไว้นะครับนะเป็นองค์ความรู้ส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะเราเราไม่วิจารณ์ไปทางอื่นนะครับนะเอานี่รูปลงรูปรูปทรงด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ด้านข้างนะครับทุกคนนะด้านข้าง นี่ด้านหลังครับ ก็จะเป็นทั่วไปนั่นแหละเขาจะตีโค้ดเหมือนกันนะครับ แอดมินดูแล้วน่าจะเป็นทองแดงรมดำน่าจะเป็นทองแดงรมดำตอนแรกก็นึกว่านวะนะ แต่ก็น่าจะเป็นทองแดงรมดำทำไมถึงว่าอย่างนั้นเอาเดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งก้นก้นจานครับก้นจานก้นจานยันห้านะครับ มันมีหลายตำราว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะเราก็ไม่ด่วนสรุปละแต่ว่ามันนานแล้วครับนานแล้วเออไม่เห็นเพ่นเห็นพ่านเลยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับลองเอามานะครับเอามาให้ทุกท่านได้ถกกันแต่ยังไม่ให้เถียงเป็นอย่างไรใครมีก็เอามาทักมาทายกันนะแล้วก็ฝากย้ำนะครับว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะครับผมศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับเอาละนี่ครับรูปทรงท่านจะเป็นแบบนี้จานก้นจานครับก้นจานเขย่าเสียงดังนะครับเอาละมาดูหน้าตาครับคลิปนี้วันหยุดวันอังคารนะครับนะวันนี้วันดีนะครับก็เชิญชวนทุกท่านไปลงนามถวายพระพรเด้อเขามีเพจมีนั้นช่องทางให้อยู่อ่ะดูหน้านะครับนี่ครับเขาจะมีตัวเป็น <coughs> อะไรเขาจะมีตัวอะไรครับผมนี่เขาเรียกว่าเป็นหมุดทองเป็นหมุดทองนะเจาะแอดมินดูว่าเขาเจาะอ่ะเนาะเขาเจาะนะครับเจาะแล้วก็แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับถ้าจะให้วิจารณ์ก็ว่าต้องมาทีหลังต้องมาทำหลังทำทำทีหลังนะครับถ้าให้วิจารณ์นะถ้าให้วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เพื่อนจะเห็นประการใดก็ว่ากันไปนะก็คือเราดูจากสภาพอะไรต่างๆนะครับแต่ก็ไม่แน่ละไม่รู้เหมือนกันนะครับนะถามว่าหมุดพวกนี้มันมีปรากฏอันอื่นไหมก็มันมีมันมีอีกนะครับไม่ใช่มีเฉพาะชุดนี้นะชุดอื่นก็มีนะมันมีอีกอยู่นะครับผมจะเอานี้มาก่อนนะครับนี่ครับมาเอามาดูนะครับมันเป็นแบบไหนกันมันเป็นแบบไหนกันเนี่ยครับขยับไฟเข้ามาก่อนนี่ครับเขาจะเป็นหมุดแบบนี้ครับเนี่ยครับเขาจะเป็นหมุดแบบนี้แล้วทีนี้เกรดของท่านเนี่ยเกรดของท่านมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าขดหอยเนาะขอดหอยนะเป็นขดเป็นเกรดท่านตรงไหนเขาก็เจาะตรงนั้นเลยครับเจาะแล้วก็ใช้อันนี้ไปไปฝังแทนครับไปฝังแทนตัวที่เอาไปใช้ยึดมันจะเป็นอะไรสักอย่างนะเป็นกาวเป็นน้ำยาเป็นอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะ แต่ก็เห็นมันไปเคลือบอยู่ในของเก่าๆ พวกที่เป็นเหรียญอยู่ก็มีนะครับ หรืออื่นๆอยู่ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเป็นอะไรนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นว่ามันมีความ ความเหนียวที่จะยึดได้อะไรอย่างนี้นะ นี่ครับ จุดตรงไหนเป็นตรงนั้นเลยนะครับ เออ อันไหนเป็นอันนั้นเลยนะครับ เขาก็จะเจาะแล้วก็ติดเข้าไปแล้วก็ทาไว้ แล้วก็เพิ่มมาที่บริเวณหน้าผากด้วยนี่ครับ หน้าผากมี นี่ครับ แล้วก็มาที่สังวานนะครับ สร้อยสังวานคำท่านนะครับ นี่ครับ ทำเหมือนกันติดยาวมาเลยนะครับ แล้วก็มาดูตรงเนื้อ เนื้อฐานบัวนะครับ ก็มีรายล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับรายล้อมเต็มไปหมด เป็นหมุดทองครับทุกคนเป็นหมุดทองครับ ฝากท่านผู้รู้หรือฝากใครก็ตามนะครับ อ่าที่มีข้อมูลในการจัดสร้างหรืออะไรก็ตามฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อันนี้แอดมินก็ เอามาเปิดเป็นประเด็นให้ทุกท่านได้ถกกันแต่เราจะไม่เถียงนะครับ สิ่งที่สังเกตเห็นแตกต่างมันจะเป็นกลิ่งคล้ายกันกับของกลุ่มทหารเรือสร้างนะครับ คือช่วงอกตัวนี้เขาจะไม่มีร่องครับทุกคนนี่นี่ช่วงอกตัวนี้ เขาจะไม่มีร่องนะครับมันจะไม่มีร่องครับปกติมันจะมีร่องนะครับกลิ่งมันจะมีร่องมันจะมีร่องอยู่ตรง ตรง อกท่านนะครับนะ จะเป็นวาระใดเขาก็จะมีนะครับจะมีอย่างเช่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดมินดูก่อนนะ เนี่ยอย่างเช่นองค์นี้นะครับที่เป็นจากช่อนะครับนี่นะ นี่ครับที่เป็นจากช่ออันนี้จากช่อนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดแล้วนะใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพบุญก็เปิดช่อนะครับนะ ช่อนี้ใครอยากร่วมบุญนะครับจาก หมื่นห้าพัน ไม่เอาแล้ว สองหมื่น ไม่เอาแล้วนะครับ หมื่นห้าพัน จะเป็นพิเศษนะครับท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แอดมินแจ้งให้เลยนะครับใครจะเป็นเจ้าภาพนะครับนะ ประสงค์ไว้เลยนะครับ เก็บเตรียมการไว้เลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทจะได้รับพระกริ่งชินบัญชรองค์นี้ไปนะครับเป็นชุดตัดช่อนะทุกคนนะหักออกจากช่อเลยนะครับถ้าใครติดตามก็จะรู้ดี นะครับนี่หักหักออกจากช่อเลยนะครับ ก้นยังไม่มีอะไรเลยนะครับในก้นเดิมๆนะครับ ได้เสกก็ยังอยู่ครบนะครับนะนี่ครับมันจะเกินตัวนี้ครับนี่เห็นไหม นี่ตรงอกตัวนี้เขาจะมีจะมีหลุมเกินนะครับจะมีช่องเกินอยู่หนึ่งช่อง ตรงเกินนี้ครับนี่ตรงจุดตรงนี้นะครับ จะมีทุกวาระนะครับ ทุกวาระ สวยนะพระองค์นี้สวยสวยครับงามงามได้ไปไม่เกินสามคน ได้ไปไม่เกินสามคนนะครับผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ท่านร่วมต่อยอดบุญมาหลายหลายปีมาแล้วนะครับหลายปีมา ทำบุญหน้าบันโบสถ์อะไรต่างๆรวมกันมาตลอดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกริ่งอันอื่นซิเขาจะมีไหม นะครับมันจะมายุคหลังนะครับชุดนี้นะมันจะมายุคหลังครับยุคทหารเรือสร้างอาจจะเป็นไปแต่งก็เป็นได้นะครับ แต่ยังอย่าอันนี้นะอันนี้บรมพุทโธนะ อันนี้บรมพุทโธหน้าเดียวกันนะครับทุกคนนะ บรมพุทโธหน้าหน้าเดียวกันแต่ก็มีเกินนะครับเห็นไหมครับอยู่ร่องอกเนี่ยอยู่ร่องนี้ก็มีเกินเห็นไหมครับนี่ พอจะเห็นอยู่นะครับชี้ให้เห็นอยู่นะนี่นะนี่นะตรงนี้นะ ครับจุดเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเกินให้เห็นอยู่นะครับ อ่าซูมเข้ามานี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเขาจะเกินเห็นครับจุดตรงนี้นะครับนี่นะ ก็จะเห็นเกินมาแบบนี้แหละมันจะมีทุกพิมพ์ทุกวาระสำหรับกริ่งชินบัญชรนะครับอันนี้ของเล่นแร่แปรธาตุเนื้อบรมพุทโธนะอันนี้นะ ลองไปดูเนื้ออื่นซิเนื้อเหล็กเหล็กไหลเป็นยังไง เนี่ยครับมันจะมาเป็นโทนเนื้อพวกนี้นะครับนี่ครับ เหล็กไหลเห็นไหมครับเหล็กไหลก็จะไป จะให้หายไปแล้วเห็นไหม แล้วก็จะเป็นพวกเปียกทองของกลุ่มทหารเรือสร้างนะครับ ในกลุ่มเม็ดตัวนี้เท่าที่แอดมินสังเกตดูนะ นี่ครับเขาจะไปตามนี้นะครับ เอามาตามหาเพื่อนนะครับเอามาตามหาเพื่อนนะครับ หน้าอิ่มสวยเหมือนกันนะครับเอามาตามหาเพื่อนนะ อีกหน่อยเดี๋ยวก็ออกมานะแอดมินผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อไหร่ที่ผมเอาออกมาเนี่ยเมื่อไหร่มันก็จะพรั่งพรูออกมาอีกนะครับปรากฏออกมาอีกนะครับมันมีมาผมเก็บไว้ตั้งนานแล้ว <coughs> มาสังเกตเฝ้าดูว่าเออไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าการสร้างน่าจะเป็นกลุ่มทหารเรือสร้างในบล็อกนี้พิมพ์นี้นะครับพวกกลุ่มเปียกทอง มันไม่เห็นโอ้ย กล้อง นะตรงอกตรงร่องตัวนี้มันไม่มีไม่มีเห็นให้ปรากฏนะครับ แต่มันเรียบไปหมดเลย นี่ครับ อันนี้จะออกรมดำนะครับแต่แรกผมก็ว่าเป็นนวะนะครับนวะสวยงาม นี่จานนะครับ ก้นทองแดงครับจาน ตอนแรกก็นึกว่านวะก็คิดว่าเป็นทองแดงรมดำนะ ถ้าเป็นนวะก็ดีไป เดี๋ยวล่ะ ใกล้เกินไปเอาก็จะส่องโค้ดนะ ส่องโค้ดส่องโค้ด โค้ดนี้ เอา ลองทุกท่านลองแคปเอานะครับโค้ดนะ แคปเอาโค้ดนี้ไปไปดูไปเทียบไปเคียงนะครับชัดไหมเอ่ย นี่ครับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะแคปเอาโค้ดไปนะครับทุกคน เนี่ยมันเป็นแบบนี้ผมก็ว่าเป็นทองแดงรมดำแต่ถ้าเป็นนวะก็ดีนะครับมันก็เป็นไปได้อยู่แต่ว่าเบื้องต้น ตีต่ำไว้ก่อนนะครับอัดต่ำๆไว้ก่อนนะครับ ใบหน้าท่านก็ได้นะครับได้พิมพ์ได้อะไรอยู่แต่ว่าต้นคอตรงนั้นนะถ้าอย่างนี้มันจะเป็นชุดของนายทหารเรือสร้างนะ ครับ นี่พวกเปียกทองเหมือนกับเล่นแร่ตะกี้นะครับ แต่อันนี้มีนะครับนี่นี่อันนี้มีครับเล่นแร่นี้ก็มีนะครับเนื้อนี้นะครับ เอา ดู องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็หลังจากพิมพ์นี้มันจะเป็นพิมพ์หน้าบากอันนั้นอันนั้นผมว่ายัง ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับมันจะมีหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับผม แต่ก็เห็นเขาเอามาลงอยู่นะ เออผมก็ว่ามันมันไม่มันไม่งามละมันไม่น่าใช่ละ อันนี้มันอยู่ในโควต้าอยู่อยู่ในโควต้าของกรอบพิมพ์เขาอยู่นะ ครับแต่เขามาประดับประแดงประดับประดาตรงเนี้ยแต่งตกแต่งออกมาเนี่ยมันก็เป็น รูปแบบมาอย่างนี้ให้เห็นนะครับ เอาละเอามาเปิดประเด็นนะเอามาให้ถกแต่ไม่ให้เถียงนะ ครับเนี่ยครับเขาเต็มไปหมดเลยนะครับนะ สวยครับสวยหน้าเขาสวยนะครับหน้าเหมือนของ นายทหารเรือสร้างในกลุ่มนั้นชุดนั้นนะครับที่มีหลายหลายหลายอันทั้งเป็น run number ไม่ run number นะครับก็มีโค้ด ศาลาด้วยนะครับตัวนั้นนะแต่ตัวนี้ไม่มีโค้ดศาลานะครับทุกคน ไม่มีโค้ดศาลา นะครับแต่ก็มีจานนะครับ ไม่รู้อะไรมาก่อนมาหลังนะครับภาวนาให้มันเป็นก่อนนะ ยุคก่อนๆ แล้วก็เป็นชุดกรรมการที่เขาสร้างกันมาน้อยๆแล้วก็นี่ครับโค้ดนะ โค้ดตัวนี้นะ ภาวนาให้เป็นตัวนั้นนะครับผม เราจะได้สบายใจสนิทใจนะ เพราะว่าต้องยอมรับนาทีนี้เราก็ต้องดูหลายๆมิตินะครับ ก่อนที่จะฟันธงลงไปซึ่งแอดมินก็มีข้อมูลอยู่บางส่วนแต่ก็ยังไม่ไม่ฟันธง นะครับเดี๋ยวมันจะไป ผิดที่ผิดทางกับใครเขา นะ ในใจมันมีอยู่แล้วล่ะนะครับ นี่ครับตามเพจตามอะไรกลุ่มไหนก็ไม่มีใครเอามาโชว์นะผมว่า เป็นอันแรกๆนะเป็นช่องแรกนะที่เอามาโชว์นะครับนี่นะ สำหรับชุดนี้ดูนะครับนะ อ่ะ สวยงามนะครับมันรมดำเข้มเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บเลี่ยมเก็บไว้สักหน่อยแต่โค้ดตีตีแน่นอนนะครับไม่ใช่เป็นบล็อกข้างในตัว นะเป็นบล็อกมาตีข้างนอกแล้วก็ดูที่ความวิริยะอุตสาหะ กว่าจะปักแต่ละอันแต่ละอันโอ้ยใช้เวลาขนาดไหนนะครับสุดยอดในความเพียร ภาวนาให้มันถึงวาระทันหลวงปู่ท่านนะ นะครับอักขระเลขจานมันก็มีมันก็มีโอกาสหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าข้อมูลเชิงลึกมันก็ต้องดูไปอีกทีนี่นะครับผมทุกคน มันมีมันมีอีกอยู่นะมันมีอีกอยู่นะ มันมีอีกอยู่นะครับผมในในแบบอื่นนะครับแอดมินก็เก็บไว้อยู่นะครับพยายามเก็บไว้ นะ โอโอกาสวันนี้นะก็ถือว่าเป็นวันหยุดก็เอามาให้ให้ชมกันนะครับนะเผื่อท่านจะมีข้อมูลมากกว่าตัวผมเองนะครับนะเราก็ร่วมด้วยช่วยกัน มีอะไรแชร์กันนะครับทุกคนนะด้วยความเคารพศรัทธาในบารมีหลวงปู่ท่านเนี่ยครับผม งามงามพูดถึงว่าความงามมันงามอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละนะ เราก็ต้องดูหลายๆอย่างนะ ไม่ใช่ว่าอะไรมันก็ใช่หมดไม่ใช่นะครับดูหน้าท่านนะครับหน้าได้เลยนะครับ ข้อมูลตัวนี้ ผมไม่เคยเอาไปลงที่ไหนนะครับนี่นะยังไม่ได้ไปที่ไหนนอกจากช่องของตัวเองนี่แหละ นะครับ ก็ไปหาข้อมูลอยู่พอสมควรอยู่ บ้างก็นี่แหละครับนายทหารเรือสร้าง กลุ่มนี้นะครับแล้วก็โอ้อันนี้มันหมุดเงินตัวนี้ไหมนี่เงินนะครับนี่ นี่ครับหมุดเงินนะครับนี่หมุดเงินนะนี่ เนี่ยเนี่ยพวกนี้เงินนะนี่นะใช่ไหม ขาวๆเป็นเงินนะนี่ เป็นเงินนะครับทุกคนเป็นเงินเป็นเงิน นี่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 ก็เป็นเงินนะ เนี่ยเป็นเงินนะครับเอ๊ะอันองค์อื่นเป็นไหม องค์อื่นก็ใช่นะครับผมนี่นี่เงินเงินเงิน เงินครับนี่เงินข้างล่างเป็นทอง แหมน่าจะเป็นทองแท้นะเนี่ยทองแท้แกะไปขายแล้วเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นทองแท้นะครับเออมันเป็นเงินด้วยนะครับทุกคนมันเป็นเงินทองนาคหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน ดีไม่ดีจะเป็นเงินทองนาคทองนาคด้วยนะครับนะ ส่องดีๆเนี่ยนี่นี่อันนี้อันนี้นาคออกนาคครับนี่นี่ออกนาค อันนี้ออกเงินอันนี้ออกทองครับเนี่ยเงินทองนาค กิ่งเขย่าดังทุก องค์นะครับแล้วก็จานห้าโค้ดตามนั้นนะครับที่ให้ส่องกัน นี่โค้ดตามนี้เลยดูเนื้อ ออกนวะนะครับแต่ตีเป็นทองแดงตีต่ำไว้ก่อนมันต้องดูนะครับมันดำ น่าจะเป็นลมดำนะครับ นวะเขาจะนั่นกว่านี้นะครับ แต่ผมก็ตีเป็นทองแดงไว้ก่อนนะครับ ก้นทองแดงครับก้นทองแดงจานแบบนี้กิ่งดัง นะเอาเอามาให้ชม ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ทุกท่านเห็นประการใดนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อให้ท่านอื่นได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันไปนะครับ มงคลหลวงปู่ทิมด้วยความเคารพศรัทธาเราก็ว่ากันไปอันนี้เก็บอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามปีสี่ปีแน่ๆนะครับนะ ก็หวังว่ามันจะออกมาอีกนะครับให้เห็นออกมาพรั่งพรูออกมาอีกนะครับสำหรับชุดนี้ไม่ใช่ได้มาเมื่อวันวันสองวันนะครับมันนานมาแล้วนะแต่เฝ้าดูอยู่เอ๊ะมันนิ่งอยู่ถือโอกาสว่างๆเอามานะครับพศนี้สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด มันจะมาไง เรียกเพื่อนครับดวงจิตดวงวิญญาณเอามาเรียกเพื่อนพ้องน้องพี่นะออกมานะครับสำหรับ จิตบารมีของพ่อพายกุมารก็ดีนะครับ ที่หลวงปู่ทิมท่านนะครับ เมตตาเนี่ยเอามารวมกันออกมาอีกนะครับ จะได้ ศึกษาไปด้วยกันความชัดเจนก็จะมากขึ้นเนาะ ตามนี้เลยนะครับ แต่บางคนเขาไม่ได้สนใจเลยนะเขาจัดเลยนะครับ ผมเขาเขาเก็บเลยนะครับ อย่างแอดมินก็ได้มานานแล้วก็พยายามเก็บไว้เป็นข้อมูลไว้นะครับ มันมันทรงคุณค่านะมันทรงคุณค่าอธิบายยากอยู่เหมือนกันนะครับ นะ โอเคประมาณนี้นะครับผมออย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กันไปอีกเป็นกำลังใจให้กันเด้อนะครับ ท่านที่เข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นอย่างนี้เราเอามาให้ดูเอามาให้แชร์เอามาให้ศึกษากันไปว่ากันไปตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบพระคุณมากมายครับ สวัสดีครับ